เบิ่งเคี้ยก่อยพี่น้องเฮานี่ นี่คือเคี้ยก่อย
หักไม้กันท้อหักไม้
อันนี้อันลักษณะของเพิ่นเพิ่นก็สิขึ้นโน้นแบบนี้เนาะนี่
อืมขึ้นโคน
เพิ่นเอิ้นว่าขึ้นโค้นตินี่
ขึ้นโคน
นี่ขึ้นโค้นอันนี้ขุด
อันหัวน้อยอะไรก็บ่เอามันแหละ
เออขุดลงไป
ไว้
ขุดลงไปมีหลายหัวเด้เงานี่
อืม นี่นะ
เคี้ยเพิ่นป้าเคี้ยใหญ่เคี้ยใหญ่
วัดสับมุนบดจะหันน่ะ
พูนเคี้ยขึ้นไปเอาค่อยๆก้นจะสับ
มุนบด
อืมค่อยๆค่อยๆ
สองเที่ยพุ่นเนาะ
อืมสองเคี้ย อันนี้หัวหัวเพิ่นอยู่นี่แหละ เข่าป้าไม้ค่ะเข่าป้าไผ่นา อันมาหาขุดกอย <laughs> ขุดเผือกขุดมัน
อันนี้มันก็เป็นแต่เอา
<laughs> ฟังไว้นั่นละ นี่อันใดเฮาอันนี้เฮาก็ฟังไว้นี่ปีหน้าเพิ่นกะอยู่คือเก่า อ่าเฮากะหัวใดเอาได้เฮากะเอาอู้หัวใหญ่หัวใหญ่ก้อนลงไปก่อน
อืม ข้าหักใหม่เลย
ก้นลงไปก่อนหากไม่ตีนั่น
อืม
อู้ผีผีผีเพิ่นขึ้นโค้นมาผีเด้อเพีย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 
แม่น
เพีย
แต่บ่ข้าหักใหม่มันก็สิได้นี่อยู่นะ
อู้เอาเอา อู้ลึก
เออ
หัวใหญ่อยู่ หัวใหญ่อยู่ อันนี้กอยเด้อพี่น้องกอยกอยเพราะมันเพิ่มเพิ่มก็จะเป็นอีกแบบนึงเพิ่มก็จะขุดยากกว่านี้เด้
เป็นน้ำ
อ่าเพิ่นก็สิอยู่เลิกๆใต้น้ำผุนอันนี้คือกอย กอยขุดง่ายแต่กินยาก <laughs> มีขั้นตอนการทำแบบซับซ้อนยากอยู่กอยนั่น
เราได้เวลาย้าย
แต่ก็ขุดง่ายเอาได้
ถือหักใหม่นะ
อืมหากใหญ่บ่
น่ะ
ไหน
คุณน่ะ
โอ้โอ้บ่แม่นซับแล้วบ่
เออ สักเมียน
โอ้ โอ้
เกี่ยวได้หรือเห็นข้าหักใหม่
เอาเออเอาเอาสับหันละเอา โอ้ <laughs> ตัว
เอาบ่ได้แล้ว
สับหัวเลยหัวหัวใหญ่ๆเลย เอา เอาได้ท่อใดก็ท่อนั่นละโอ้ยเสียดายดิบัดนี้
คุณแม่
อ่ะเพิ่นโอ้
อันนี้ได้แต่กกมันซื้อ
โอ้ยหัวมันผุนไหมหัวติดกัน
ติดกันตัว
อือคุณอ่ะยังมีอีกอยู่
หักไม่เห็นแล้ว
อ่ะ จงไว้หันเดี๋ยวปีหน้าเพิ่นก็เกิดขึ้นใหม่คือเก่า เอามันใกล้ต้นไม้เนาะก็เลยมีหากไม้
เสียบก็ยัง เสียบก็ยังว่าเขา
รากไม้ เป็นอุปสรรคของการขุดกอย <laughs> เออ
อยากมันนี้จะให้ตั้งแต่
เออ เอา อึบอึบ อ้าว
คนอยากสิแหละยังวะ ว่าล่ะ
เออบ่ยากดอกซ้ำนี่
ว้าใหญ่
ว้ายสับอีกแล้ว หัวใหญ่ๆ
มันบ่ได้ หัวงามดอก
โอ
มันค่าหัก้ไหม
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นหัวเพื่อนเด่นอันหากเพื่อนเด่นน่ะเนาะ
อืมหัวมันเนี่ย
อันหัวเพื่อนเด่นน่ะ โอ้หัวหัวก่อยว่าเป็นหัวมัน <laughs>
เออ
อันนั้นหากไม่โอ้ย
น่ะเห็นปะ
อ่ะเป็นอุปสรรคของ เออ
หมุนไอ้แง่บ่มึง
โอ้ยมุนเลย
เจ้า
ปาดพุ่นแหมพุ่นแหม
หัวมันด้วยนะ
เออเพิ่นค้าหักไหมโอ้ย
ขาวเพื่อเวอร์ไฟเวอยู่
โอ้ยขุดหลุมเดียวก็พอตัวนี่
นี่ก็หัวได้
พี่พี่มาขุดทางพี่มาขุดทางพี่เออนั่นนั่นนั่นหัวหนึ่งนั่นนั่น
เหงาใหญ่ด้วยหัวใหญ่
นั่นหัวหนึ่ง โอ้ยเงาเงาใหญ่ๆแบบนี้เงาเดียวกับพอ
เอามากับขวดซอย
เอาเอา <laughs> เอาขวดซอยกันขวดซอยกันเอา
เป็นเก้าแท้
ขวดขวดขวดออกขวดออกเออโอ้ยโตซอยที่ดี
มันคือเฮ็ดดีแท้
โตซอยที่ดี <laughs> เอาขวดออกขวดออก
เฮ้อ หมากระไร
<laughs> ขวดซอยกันโอ้ยจังสี่ในแม่เนาะ ร่วมด้วยช่วยกันแม่มาน้ำกันแม่ เอา
หมาก็
<laughs> มาน้ำกันก็ร่วมด้วยช่วยกันดอพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะอุ้ยเงาใหญ่แม่เมื่อนั้นตู่บ่เห็นติ
เออเหงาไงเนาะ อายุ บุเลี้ยบ่ได้ขึ้นมาพี่
โอ้
หน่อยเอื้อนอันนี้มันขึ้นไปหัน
เออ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 เอาเอาเอาเพียเพียเพียมันสิมีมาหอดพี่ได้เพีย
มาพี่มันว่า คุณแล้ว
เพียเพีย
เสียมกับบ่เขาเด้ บอกให้อัน
<laughs> เสาหาหน่อไม้เราเสียมเสาเข่าติ
อันน่ะที่ควรไว้ให้เฮาหุ่นมีแต่หากไม้แม่
เอา อืมอันนั้นก็ซีเมนหัวเนี่ยเนาะ
แม่นเนี่ยหัวมันเป็น
พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ พี่แม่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 แม่นเบิดได้เนี่ย
จับเบิดแล้วเนี่ย
แม่นเบิดได้เนี่ยโอเคโอเค
แม่นเบิดนึงนะ
ธรรมชาติก็สร้างอาหารมาให้คนได้กิน
คือต้นดอกดินนั่นละ
อ่า น่ะธรรมชาติสร้างมา เพิ่นก็เกิดขึ้นมา ก็เป็นอาหารของคนตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ก่อยนี่เพิ่นหนึ่งกินแทนเขาเพิ่นเด้เนาะ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าเฮานั่นเป็นสมัยที่อึดข้าวอึดน้ำเพิ่นว่า อ่าเอากอยนี่แหละก็ได้กอยนี่แหละไปหนึ่ง ไปหนึ่งกินแทนเขา เฮาเฮาขุดเฮาขุดนี่ก็บ่แม่นว่า อาจจะเป็นการทำลายเพิ่นเด้
ฟังไว้อยู่
อันฝังไว้เพิ่นก็ขึ้นคือเก่านี่
แดดถูกไหม
หัวแบบนี้เพิ่นก็แตกขึ้นคือเก่าอันนี้คือหัวเก่าถ้าเฮาบ่ได้ขุดเพิ่นก็จะทายหัวไปเรื่อยๆนี่คือหัวเก่าเพิ่นนี่ หัวเก่าเพิ่นอันนี้
เน่าไปซื้อ
เนี่ยถ้าถ้าบ่มีการขุดถ้าบ่มีการอันนั้นเพิ่นก็จะสลายเน่าไปซื่อๆแล้วก็ พัดหัวใหม่ขึ้นมา พัดหัวใหม่ขึ้นมาทุกปีทุกปี นี่ก้อยเงานี่ก็สิโดนปีแล้วล่ะบ่มีผู้เห็น <laughs> บางเครือเพิ่นดูหุ่นเครือเพิ่นก็เครือใหญ่ใหญ่ หุ่นเงาเพิ่นก็ขึ้นโค่นแบบหุ่น ผู้ด่าผู้ด่าเบิ่งหัวนี่ดูผู้ด่า
หัวนี้
ผู้ด่าผู้น่ะเงาเพิ่นเอาเอา
หัวนี้บ่สับดอกเนาะ
เอ้ยเงานี่บ่สับบุ้ยเอาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานี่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  นี่อะอะดึงอึบอึบขึ้นมาพุ่นน่ะปื้ยเอาเอาอึบ อึบ
เกิดแบบนี้
เดี๋ยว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  อู้ยเงานี่แม่ โอ้ย โอ้
เบิดแล้วบัดนี้
ย เมืดเงาเมืดเงา ว้าย
เนี่ยเนี่ยเลยว่า
<laughs> นี่พุ่นน่ะ โอ้ยเงาเฮากะสิ เอา เอาแต่หัวเพิ่นนั่นละสำหรับข้อเพิ่นเพิ่นเอิ่นข้อเพิ่นที่หมองนี่ ก็สิเอาจงไว้อันนี้นี่หมองแก่เพิ่นนี่ฝังไว้คือเก่า ฝังไว้ปีหน้าเพิ่นก็ขึ้นมาคือเก่า เนี่ยแต่ว่าในระยะปีหนึงนี่ กะสีหัวบ่ใหญ่ปานนี้เนาะแต่กอยเงานี่เพิ่นกะสิแบบว่า
มันสองอันเลย
นี่ สองอันนี่
สองอัน
นี่เงานี่เฮากะสิฝังไว้คือเก่าพี่น้องเฮานี่สองเงานี่
เห็นหัวมัน
อ่านี่หัวนี่หัวเพิ่นนี่
นี่อีกหัวหนึง
เออฝุ่น
เบิด
เบิดแล้วเบิ้งหลุมเพิ่นดูบาทนี่นี่
เบิ่งเบิ่งละ
อันนี้คือเบิดเด้อเด้อบัดนี้เด้อ หลุมเติงเลิงนี่เบิดแล้วนี่
ฟังไว้มันทำแตก
บัดนี้เฮาก็สิฝังฝังไว้คือเก่าบัดนี้ฝังไว้คือเก่า นี่ฝังไว้คือเก่าแบบนี้ เนี่ยให้เพิ่นขึ้นมา นี่
ถมไว้คือเก่าละ
อ่าถมไว้คือเก่าฝังไว้คือเก่า อันนี้คือ อันอาหารตามบ้านเฮาวิถีชาวบ้านพี่น้องเฮาวิถีชาวบ้าน ก่อนสิออกพรรษากะ กินกอย เอากอยไปเฮ็ดแต่ว่าขุดขุด ขุดเงาเดียวกับพ่อแล้วพี่น้องเฮามื้อนี้ขึ้นมาคุ้มค่าแล้ว อ่าคุ้มค่าแล้วได้กอยเงาเดียวนี่แหละเฮากับบ่หาอีกดอกเพราะว่า ก็อยู่ ไกลเนาะ แก้นหาบลงไปบ่อย
สองกิโลแล้ว ทางบ้านมาสองกิโล
เอ้ ยจักสองกิโลนี่ละ นี่ได้เงาเดียวนี่เฮากับพ่อแล้วนี่ อันนี้ นี่คือกอยกอยเงาเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่
เหยียบไว้ก่อน
กอยเงาเดียวอะเหยียบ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 ทมไว้ดีๆทมไว้ดีๆเพี้ย
ละ
พูดน่ะกอยเงาเดียวแหม มูดโถ ซ้ำนี่ก็พอแล
ที่ได้อีกครั้งหนึ่ง
้ว ขั้นตอนต่อไปกับเบื้องคลิปต่อไปเด้อจ้า